สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่ 1 199 ลบ 44 ลบ 40 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 272 ลบ 41 ลบ 30 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 356 ลบ 32 บวก 67 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 474 บวก 36 ลบ 48 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 559 ลบ 20 ลบ 28 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 662 ลบ 12 ลบ 20 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 753 ลบ 13 ลบ 10 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 862 ลบ 12 ลบ 10 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 999 ลบ 44 ลบ 30 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 387 ลบ 32 ลบ 45 เขียนคำตอบค่ะ
มาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่ 1 ตอบ 115 ข้อที่ 2 ตอบ 201 ข้อที่ 3 ตอบ 391 ข้อที่ 4 ตอบ 462 ข้อที่ 5 ตอบ 511 ข้อที่ 6 ตอบ 630 ข้อที่ 7 ตอบ 730 ข้อที่ 8 ตอบ 840 ข้อที่ 9 ตอบ 925 ข้อที่ 10 ตอบ 310
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย น้องๆ สามารถฝึกฝนให้เก่งขึ้นเรื่อยๆได้ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามโจทย์ใหม่ๆ กับจินตคณิตของเรา แล้วพบกันใหม่ค่ะ